เขาเหมือนคนบ้า สิ่งเดียวที่ทำในทุกวัน คือการทุบภูเขาอย่างต่อเนื่อง เขาต้องการแบ่งภูเขาลูกนี้ออกเป็นสองส่วนเพื่อล้างแค้นให้ภรรยาของเขา เมื่อไม่กี่วันก่อน ภรรยาตั้งท้องกำลังเดินอยู่บนภูเขา เธอต้องการที่จะนำน้ำไปให้สามีดื่ม แต่ขาเธอลื่น โชคไม่ดีที่ตกจากหน้าผา เมื่อเขาวิ่งมาถึง ภรรยาของเขากำลังจะตาย เพราะมันอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกล รถพยาบาลไม่สามารถเข้าถึงได้ เขาและเพื่อนต้องรีบพาภรรยาไปโรงพยาบาล แต่พอไปถึงที่นั่น เพราะภรรยาเสียเลือดมากจนไม่สามารถช่วยชีวิตได้ มีแค่ทารกในครรภ์เท่านั้นที่ช่วยไว้ได้ เขารู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่า ขึ้นไปบนภูเขาด้วยความเจ็บปวด เขาเชื่อว่าภูเขาลูกนี้ทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิต เขาระบายความโกรธทั้งหมดลงบนภูเขา ขว้างก้อนหินใส่ภูเขาอย่างไม่ลดละ ทันใดนั้นก้อนหินเกิดประกายไฟ เปลวเพลิงลุกลามไปทั่วภูเขาทันที แต่ยังระงับความแค้นในตัวเขาไม่ได้ จึงตัดสินใจโค่นภูเขาลูกนี้เพื่อแก้แค้นให้ภรรยา นอกจากนี้ยังเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมในอนาคต เขามาหน้าหลุมฝังศพของภรรยาของเขา กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายกับภรรยาของเขา เขาใช้แค่ค้อนและเสียวเท่านั้น เพื่อปูทางขึ้นภูเขา แม้ว่าเศษหินจะกระเด็นเท่าไหร่ เขาก็ไม่บ่นแม้แต่คำเดียว ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาคิดว่าเขาบ้า แถมยังเยาะเย้ยว่ารอให้เขาทำถนนสายนี้เสร็จ เราจะใช้ชื่อของคุณตั้งเป็นชื่อถนน เขาไม่สนใจและยังคงทำลายภูเขาต่อไป ในช่วงพริบตา6 ปีผ่านไป ความพยายามของเขาได้ผล 5 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ลดเหลือ 4 ชั่วโมง วันนั้นพ่อของเขาทนดูไม่ไหวอีกต่อไป หวังว่าเขาจะหางานที่ดีได้ ดูแลลูกสองคนอย่างดี แต่เขากล่าวว่าการทำลายภูเขาเป็นงานของเขา คำพูดนี้ทำให้พ่อโกรธมาก ทิ้งเด็กสองคนไว้แล้วกลับไป เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา เขามองหาชื่อของพ่อค้าที่ส่งสินค้า พวกเขาใช้เวลา 4 วันถึงส่งสินค้าได้ เขาบอกพ่อค้าว่าเขาต้องการแค่วันเดียว พ่อค้าตกลงทันที เพราะเขาคุ้นเคยกับภูเขานี้มาก ในมือของเขาถือหนึ่งถุง และบนศีรษะของเขาอีกหนึ่งถุง เป็นไปตามคาดเขาส่งของได้ก่อนมืดและรับค่าตอบแทน เขาใช้เงินนี้แลกกับอาหารเลี้ยงลูกสองคนของเขา รอหลังจากที่ลูกๆนอนหลับเขาสวมเสื้อผ้าที่ขาดดำเนินการทำลายภูเขาต่อไป ในขณะนั้นรูปร่างของถนนก็ปรากฏขึ้น แต่ความสุขนั้นหายวับไป เกิดภัยแล้งในหมู่บ้านใต้ภูเขา ชาวบ้านทั้งหมดกำลังจะจากไป พ่อของเขาบอกให้เขาไปด้วย แต่เขาปฏิเสธ เขายืนกรานที่จะอยู่ที่นี่และทำลายภูเขาต่อไป พูดเสร็จแล้วก็เอาเงินที่เหลือให้พ่อ บอกให้พ่อดูแลลูกสองคนของเขาให้ดี พ่อหมดหนทางต้องพาหลานสองคนไป เหลือเพียงแค่เขาอยู่ที่นี่เพื่อทำลายภูเขาต่อไป แต่แล้วสิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้น เขากำลังจะตายจากความกระหาย เขาหยิบขวดน้ำที่อยู่ข้างๆ เทออกมาไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว แล้วลากร่างที่อ่อนล้าไปหาบ่อน้ำ หวังว่าข้างในจะยังมีน้ำให้ดื่ม แต่เขารู้สึกผิดหวังเมื่อเขากระโดดลงไปที่ก้นบ่อ นี่เป็นบ่อน้ำที่แห้งมานานแล้ว ทันใดนั้นเขาเห็นวัชพืชฟื้นเล็กน้อยบนผนัง เขาเลียและดูดน้ำในวัชพืชด้วยลิ้นของเขา ความกระหายทำให้เขาต้องอยู่ในค่ำคืนอันแสนเศร้า ในวันที่สองเขายังคงทุบภูเขาด้วยค้อนต่อไป แต่ทันใดนั้นเขาก็ตกลงไปในถ้ำถูกทับด้วยดิน หลังจากฟื้นขึ้น เขาพบว่ามีน้ำพุอยู่ภายใน เขาคลานเข้าไปโดยไม่พูดอะไร ทั้งหยิบใบไม้จากต้นไม้ใกล้ๆแล้วยัดเข้าไปในปากของเขาอย่างบ้าคลั่งเพราะ6 วันแล้วที่ไม่มีอาหาร หลังจากที่เขาออกมาจากถ้ำแล้วลูบภูเขาด้วยมือเพื่อแสดงความกตัญญู โดยไม่คาดคิดภูเขาเคยฆ่าภรรยาของเขา วันนี้กลับช่วยชีวิตเขา ความเกลียดชังต่อภูเขาก็หายไปด้วย แต่เขาก็ไม่ละทิ้งที่จะพังทลายภูเขา แต่ขุดไปขุดไป เหมือนได้ค้นพบบางอย่าง เขาดึงหินออก มันเป็นงูเห่า เขาไม่กล้าขยับแต่ก็ยังโดนกัด นิ้วเท้าช้ำและมีเลือดออกทันที เพราะไม่อยากให้พิษลาม เขาฉีกผ้าบนเสื้อผ้าของเขา พันรอบนิ้วเท้ากัด เขาคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะไม่เป็นอะไร จู่ๆเขาก็เวียนหัว ตอนนี้จะทำเช่นไร ใครจะคิดว่าเขาจะกล้า หยิบค้อนและสิ่วตั้งไว้นิ้วเท้าของเขาที่เพิ่งถูกกัดตีลงหนึ่งครั้ง เขาเจ็บปวดมากจนหมดสติไป ตื่นมาอีกครั้ง ฝนกำลังตกหนัก เขาดีใจมาก หลังจากที่ฝนหยุดตกท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง ชาวบ้านก็กลับมา พวกเขาเดินไปตามทางที่เขาเปิดทางไว้ ไม่มีใครบอกว่าเขาได้แล้ว แต่ให้เกียรติเขามาก แม้แต่พ่อของเขาก็ยังภูมิใจในตัวเขา ลูกชายเข้าใจเรื่องราวและเอาเงินให้พ่อไปซื้อเครื่องมือใหม่ เขามีความสุขมาก ในที่สุดงานของเขาก็ได้รับการยอมรับ 10 ปีผ่านไปในพริบตา เรื่องราวของเขาได้รับความสนใจจากนักข่าว มีคนถ่ายรูปเขา ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาได้พบกับนายกรัฐมนตรี เขาขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยซ่อมถนน นายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับเขา นักข่าวถ่ายรูปทั้งสองคน และตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ ผู้ใหญ่บ้านพาเขาเข้าหมู่บ้านเพื่อขอเงินซ่อมถนน หลังจากประทับตราลายนิ้วมือแล้ว สามารถรับเงินได้ เขาคิดว่ามันจะสะดวกมาก แต่คาดไม่ถึงอย่าง คราวนี้รออีกหลายปี เขาขุดภูเขานี้ 22 ปี ตั้งใจจะซ่อมถนนกลางขุนเขา แต่เขาพบว่าเขาแก่แล้ว ไม่มีแรงที่จะทำอีกต่อไป ดังนั้นเขาขอเงินจากราชการส่วนท้องถิ่นเพื่อซ่อมแซมถนน แต่รอเป็นเวลานานและยังไม่มีข่าว ต้องไปถามในหมู่บ้าน แต่เจ้าหน้าที่บอกเขาว่าผู้ใหญ่หมู่บ้านได้รับเงินนี้มานานแล้ว จึงไปบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยความโกรธ สงสัยว่าเงินสนับสนุนหายไปไหน แต่ถึงให้ตายก็ไม่ยอมรับ เขาไม่ใช่คนงี่เง่าเช่นกัน เขารู้ว่าผู้ใหญ่บ้านมุงหลังคาบ้าน เปลี่ยนรถใหม่ เงินนั้นมาจากไหน ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเขาพูดแบบนี้ สีหน้าซีดเผือกแต่ยังกระจายข่าวเพื่อผลักเขาเข้าคุก แต่เขาไม่กลัวเลย เขาตัดสินใจไปที่เมืองหลวงเพื่อประณามพวกเขา ผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วเริ่มเยาะเย้ยเขา เนื่องจากอยู่ห่างจากที่นี่ถึงเมืองหลวง 1,300 กิโลเมตร ไม่เชื่อว่าเขาจะไปที่นั่นได้ แต่ผู้ใหญ่บ้านประเมินเขาต่ำเกินไปแล้ว วันรุ่งขึ้นเขาไปที่สถานีรถไฟ นั่งรถไฟไปเมืองหลวง แต่เพราะเขาไม่มีเงินซื้อตั๋วรถ ในที่สุดก็ถูกผู้ช่วยของรถไฟไล่ลง เขาประสบกับความโหดร้ายของสังคม เขาไม่ยอมแพ้เพราะเหตุนั้น และตัดสินใจเดินไปตามรางรถไฟไปยังเมืองหลวง เดินไปอย่างนั้น หากง่วงก็จะนอนบนม้านั่งริมถนนเพื่อพักผ่อน ถ้าหิวก็จะขอตามทาง เขาผ่านหลายเมือง ในที่สุดก็ถึงเมืองหลวง เขาพบเจ้าหน้าที่ เอารูปตัวเองกับนายกรัฐมนตรีให้เจ้าหน้าที่ดู แต่ถูกเจ้าหน้าที่ฉีกอย่างไร้ความปราณี และเตือนเขาว่าหากมาอีกจะขังเขาไว้ หลังจากนั้นปล่อยเขากลับ เขาหมดหวังอย่างสมบูรณ์ เขาเริ่มสงสัยในตัวเอง อดทนมาหลายปีผิดไหม อดทนมาหลายปีผิดไหม ในตอนเย็นเขาฝันถึงภรรยาของเขา เขาคิดว่าจะยอมแพ้กับเรื่องนี้ แต่ภรรยาของเขาก็ให้กำลังใจเขาเสมอ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรกับคุณ ฉันจะสนับสนุนคุณเสมอ ใช้ค้อนทำลายภูเขาต่อไป มิฉะนั้นฉันจะไม่สนใจคุณอีกต่อไป พูดจังหวัดจันทบุรีภรรยาก็หายตัวไป วันถัดมา เขาฟังคำพูดภรรยาของเขา หยิบเครื่องมือเตรียมปูทางต่อไป แต่ไปถึงที่นั่น เขาเห็นว่าคนในหมู่บ้านก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาซาบซึ้งทันที ความพยายามของเขาเป็นเวลาหลายปีในที่สุดก็ได้รับการยอมรับ เขาเริ่มคลั่งไคล้การทำลายภูเขา ตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านนำทีมเจ้าหน้าที่ FBI เข้ามา ใส่ร้ายเขาว่าทุบภูเขาและจับกุมเขา ไม่ว่าเขาจะอธิบายอย่างไร แต่ก็โดนตบหน้า เขาถูกขังอยู่ในคุก และถูกตัดสินประหารชีวิต แต่วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านทั้งหมดรวมตัวกันหน้าสถานีตำรวจ พวกเขาเรียกร้องให้ปล่อยตัวเขา ผู้อำนวยการรู้สถานการณ์ กลัวจะเป็นเรื่องใหญ่ บอกลูกน้องให้ปล่อยเขาไป ดังนั้นเขาจึงได้รับการปล่อยตัว ในตอนท้ายของเรื่อง ชาวบ้านรวมพลังดันหินก้อนสุดท้าย เปิดทางเดินระหว่างหุบเขาและเมือง อย่างไรก็ตาม ทางยาวเพียง 110 เมตร แต่สร้างความห่างของสองฝั่ง จาก 55 กิโลเมตร สั้นลงเหลือ 15 กิโลเมตร มีส่วนช่วยในการเดินทางของผู้คนเป็นอย่างมาก นี่คือเวอร์ชันอินเดียของ The Mountain Movers นอกจากนี้ยังเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงอีกด้วย ในปี 1982 Dash Redman E เปิดทางระหว่างหุบเขาและเมือง ในปี 2550 เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง อายุ 73 ปี เรื่องราวนี้สำหรับพวกเรา ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ต้องมุ่งมั่นให้ถึงที่สุด บางทีปาฏิหาริย์อาจปรากฏขึ้น ฉันชื่อ นูตี้ เจอกันคราวหน้าจุด